โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับผมมาต่ออีกแล้วต่อจาก
ดีครับผม เย่
part ที่แล้ว
คราวที่แล้วเราทำอะไรมาวะ
พี่เอานี่ไป
<chuckles>
เอานี่ไป
อะไรอ่ะ
มันคือเนื้อปลา
ปลา โอ้เยอะแยะเต็มตัวหมดแล้วล่ะปลาเนี่ย
เอา ใช่เหรอ
ไปเก็บไป
รวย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 แล้วพี่รวยแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวในเตาก็มีเนี่ยเยอะแยะ
นี่เดี๋ยวขอดูนี่ก่อนดิอ๋อ
มีอะไรวะ
มีน้องบอกว่าก้างปลาสามารถไป craft เป็นอาวุธได้ว่ะ
ก้างปลาเนี่ยนะ <chuckles> ไหนว่าก้างปลามีด้วยเหรอ
อาวุธแม่ง damage 3อ่ะพี่ไม่โคตรจอก
อ๋อเฮ้ยเนี่ยพอๆของพี่สี่ ดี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 
ก็หลงโป๊มากเลยอ่ะโอเคมาทุกคนเดี๋ยวใน
เนี่ย
part นี้เนี่ยผมเราจะมาทยอยการสร้างบ้านของเราดีกว่าเพราะตอนเนี้ย
อืม ใช่
บ้านของเราเป็นหลังเล็กไปพี่
<chuckles> มาอันนี้มันไม่ใช่บ้านอันนี้มันซุ้มไม่เฉยไงซุ้มแบบที่อยู่เฉย
ใช่มันคือซุ้มมันคือซุ้ม
เออ
part ที่แล้วมีน้องบอกเนี่ยว่าพี่เวฟครับพี่เวฟครับลง
ใช่ทุกคน
mod แปลงร่างหน่อยครับพี่เวฟครับ
เย้ย Creeper Creeper
ถ้า mod แปลงร่างมันดีพี่ลงไปแล้วน้อง
นี่ ใช่ถ้ามันดีจริงๆอะ โอ้โฮเฮ้ย
<laughs> จริง แล้วก็ part ที่แล้วมันมีคนไปบ่นผมใน Facebook เว้ยมันบอกผมว่าเนี่ย
ว่า
มึงเนี่ยเวลาเปิดกล่องในเกมเนี่ยมึงจะรีบไปไหนเนี่ยกดเปิดเร็วชิบหายเลยบางทีมันคาใจรู้ไหม
คือยังไงวะ คือยังไงวะกดเปิดปุ๊บแล้วก็ปิดอะเหรอหรือยังไง
ไม่คือแบบว่าผมเปิดมาใช่ไหมสมมติว่ามันมีกล่องอยู่สามกล่อง
อะฮะ
ผมเปิดไป2แล้วอีก1กล่องผมไม่เปิด
อ๋อคาใจเหรองี้อยากรู้อยากเห็น
มันบอกมันคาใจว่ะพี่
โอ้โฮเฮ้ย
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับเฮ้ยเดี๋ยวนะก่อนอื่นเนี่ยเราจะอาศัยอยู่ในดินแดนหิมะนี้ปะ
เนี่ยเราสายตาไม่ดีอะเป็นไง โอ้โฮ ใช่ๆเราจะอยู่ในหิมะตลอดไป <chuckles>
เอาดี
ก็ดีนะเพราะว่าเราไม่ได้เล่นแบบซีรีส์ที่อยู่ในหิมะเลยนะเว้ย
เอาดี
เออจริงๆอันนี้จริงจังเลย
กี่เป่งมา
เดี๋ยวเราค่อยเดินทางไปที่อื่นก็ได้ถ้าเราแบบนี่ไงเวลาอยากไปอย่างอื่น
โอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราจะอาศัยอยู่ที่นี่ไปตลอดนะครับผมซึ่ง
ครับผม
ถ้าเราจะอาศัยอยู่ที่นี่ไปตลอดสิ่งแรกที่เราต้องมีคือบล็อกที่เอาไว้สร้างบ้านแล้วบล็อกที่เราจะเอาไว้สร้างบ้านมันคือบล็อกอะไรพี่
อันนี้คืออะไร เดี๋ยว บล็อกหิน
เจ้าหินมาสร้างบ้านเนี่ยนะมันจะเหมือนได้ไง
เอา จะสร้างอะไรเป็นไอ้เนี่ยเหรอไอ้อะไรอะ
หิมะนี่แหละเป็นหิมะเลย
หิมะเหรอ อ๋อ กูนึกว่าจะเป็นต้นดีต้นอะไรหน่อไม้เหรอเนี่ย
รู้กัน ฮะ
นี่ใช่เปล่าเนี่ยหน่อไม้
ไหนดูดิ
ใช่เปล่า
คืออะไรอ่ะไม่รู้เก็บไว้ก่อน
เออมันเป็นหน่อไม้มันเป็นเอาไป craft เป็นแท่งไม้ได้อะ
ปลาทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมพี่เวฟว่าเราจะต้องไปหาถ่านเพิ่มกันหน่อยแล้ว
โคตรดี เย้ ยถัดเพื่อเอามาทำอะไร
ถ่านบ้านเรามันมีน้อยไง
คือขอแค่เนี้ยขออย่างหนึ่งได้เปล่า
ไม่ได้
ทำที่ enchant ก่อนไหม
ไม่ได้
ทำที่ enchant เถอะ
ไม่ได้
<chuckles>
<laughs> มันพอเหรอพี่เฟรม
ขอร้อง โอ้โฮเกินพอด้วยบางทีอะ
ใช่วะ
เชื่อพี่เฮ้ยเนี่ยเราเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเลย
เรา มีเนี่ยเราต้องหา diamond เอ้ย diamond เรามีอยู่ด้วยว่ะ
โอ้ Diamond เป็นร้อยอะ <chuckles>
ไอเอางี้สร้างบ้านก่อน
เฮ้ย
มันจะได้รู้ว่าจุดไหนเราจะวางไอ้นี่ถูกต้องไง
สร้างบ้าน อ๋อ โอเคโอเคได้ได้ได้
เดี๋ยวสร้างบ้านก่อนเดี๋ยวสร้างบ้านก่อน
แล้วเราใช้อะไรใช้บล็อกหิมะเนี่ยนะ
มา ใช่จะใช้บล็อกหิมะ
เดี๋ยวพี่จะฟาร์มไว้ให้ไงไม่ใช่หรอกที่ถามไว้
ไม่ต้องฟาร์มไม่ต้องฟาร์ม
ทำไมอ่ะ
เราจะทำตุ๊กตาหิมะไงขึ้นมา
โอ้ snowman เหรอเค
ใช่ snowball snowball
เออ
เราจะสร้าง
แล้วเราจะไปหาจากไหนอ่ะ
เราเอ้ยผมเจอบล็อกอะไรไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยจัดดิจัดดิ จัดดิ
อ้าว ทุบไปแล้วแตกไปเลยไม่เห็นมีอะไรได้วะน่าเป็นฟอสซิลว่ะพี่
อะไร เข้าใจเลยให้ตายเถอะ
พี่รู้ว่า mod ที่ผมลงมันมี
<chuckles>
mod ไดโนเสาร์ด้วยนะ
เฮ้ยเออมันเห็นอยู่มันเห็นเครื่องทำไอ้เนี่ยทำฟอสซิลอยู่ ใช่ๆโอ้โฮเอ้ย
<laughs> เราสามารถสร้างไดโนเสาร์ขึ้นมาเลี้ยงได้ด้วยนะผมบอกให้
ใช่แล้วเราจะขี่ไดโนเสาร์ในการฆ่า monster
เดี๋ยวอันนี้เวอร์ไปอันนี้เวอร์ไปอันนี้เวอร์ไป
อ้าวใช่เหรอ
เราขับรถดิ
อ้าวมีรถด้วยเหรอ
มีดิ mod รถอะ
เฮ้มี mod รถอย่างงี้โอ้โฮสบายใจ
โธ่ mod ลูกรักจะไม่มีได้ยังไงเล่า
โอ้ต้องอย่างงี้ต้องอย่างงี้
อ่ะตอนนี้พี่ทำอะไร
ตอนนี้พี่มาหาฟักทอง
เอาฟักทองผมได้แล้ว
เอาเหรอโอ้โฮเอ้ยเดินมาหาอย่างดีให้ตายเถอะ
ฟักทองที่บ้านเราได้แล้วตอนนี้ผมขาดแค่ทำบล็อกแล้วก็ทำที่ที่เราจะ
เอาอะไรๆ
spawn พวกมันขึ้นมา
ฮะอ๋อทำไอ้ที่ปอ spawn ของไอ้เนี่ยนะตัวไอ้
ใช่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 ตัวนั้นเลย
หิมะหิมะ โอเคได้ๆๆพี่จัดให้เดี๋ยวพี่จัดให้
ตัว snowball อันนี้มาทุกคน กูจะขึ้นยังไงนั่นแหละคือคำถาม
โอเค
ทำไมพี่ผมอยากจะได้ไม้ปะ
เออ นี่ไงพี่ก็จะทำให้อยู่เดี๋ยวไม้เนี่ยใจเย็น
ปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ๆสักต้นอ่ะสักต้น
แต่เราไม่ลง Data Pack ไม่ใช่เหรอ
นาตาไม่เป็นไรเราค่อยทุบเอาก็ได้มั้งขยัน
เราจะปีนขึ้นไปแล้วก็ทุบลงมาเนี่ยนะ
ใช่ปีนขึ้นไปบนสุดแล้วก็ทุบลงมา
เฮ้ ขยันจัดโอเคจัดไป
โอเค มาทุกคนเราได้เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราได้จำนวนหินมาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวบ้านเราจะสร้างอยู่บริเวณนี้แหละไม่ไปสร้างไกลซึ่งบ้านของพี่เวฟเนี่ยพี่อยากจะสร้างทรงนี้แหละ
เออตั้งตา เท่ เย้ยทรงแบบนี้เลยอะนะแต่เป็นแบบหลังใหญ่ๆแล้วก็มีแบบท่อหลายๆท่อดีไหม
ทรงเดิมทรงเดิม ฮะ
เป็นท่อเป็นท่อทำเป็นท่อ
เป็นท่อหลายๆท่อหลังใหญ่ๆ
ก็จะทำแบบ เป็นแบบอย่างเงี้ยใหญ่ๆใช่เปล่าเป็นก้อนกลมๆใช่เปล่าแล้วเราก็ทำเป็นท่อปุ๊บเดินเข้าไปอีกห้องหนึ่งห้องหนึ่งอะไรแบบนี้ไง้
โอ ไอ้ได้อยู่นะ
เอ อมันดูเท่ดีนะ
ได้
แต่เป็นไงล่ะมันดูแบบไฮเทคไงไฮเทค
มาขอลองดูก่อนทุกคนว่าเราจะทำพื้นที่บ้านของเราไว้ตรงไหนดีเพราะว่าบ้านเรา
จะออกไปเนี่ย
เนี่ย ผมข้องใจอยู่พี่เฟรม
อืม เข้าใจอะไรอีก
มานี่ดิ
อะไร
มานี่ก่อนทำอะไรอ่ะ
เนี่ยจะปลูกต้นไม้
ผมมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนนี่
อะไรๆตัวอะไร
เนี่ยลองนี่ลองมาตีมันตายนะวะอยากรู้ว่ะ
<chuckles> ว่าตายอีกแล้วกูเนี่ย <laughs> แหมน้องบอกว้ายตายทั้ง
<laughs>
part เลยโอ้ย
ดูดิผมไม่ได้ทำอะไรเลยมันสไลด์เอง
เอ้ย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 เฮ้ยมันไม่เจ็บมันไม่เจ็บไม่โดนมันไม่ทำอะไรไม่ได้
เฮ้ย เราไม่เจ็บว่ะเฮ้ยเรา
เออว่ะ
ไม่เจ็บว่ะเราสู้ได้ว่ะ
เออมันเป็นแค่พายุเฉยๆหรือเปล่าพายุทอร์นาโดโอ้ย
พี่ อ๋อน่าจะใช่ว่ะเนาะ
มันจะมาแค่กวนเราเฉยๆเปล่าเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย
น่าอ๋อ
แต่ฆ่าดูดิเผื่อได้มัน drop อะไรดี
เฮ้ยเรามันผมว่ามันไม่น่าตายพี่เฟรมเสือ
ๆเดี๋ยวมันโดดโอ๊ยโอ๊ย <chuckles> ว้าย
เฮ้ยเดี๋ ยว
โอ๊ยโอ๊ยฮะ
พี่เสือหายเข้าไปในตรงนั้นอะ
<chuckles> จริงจังเลย
เฮ้ย
มึงไปไหนเนี่ย
จะบอกว่ามันดูดเสือเข้าไปได้ด้วยมาดึงนะ
เฮ้ยเราต้องช่วยเสือ
พี่
ต้องช่วยเสือออกมา
ไม่พี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่
อะไรอะไรอะไร
พี่เฟรมมานี่ดูนะ
โอ้
ว้ายว้ายว้ายมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่เฟรม
เย้โหดูมันวิ่งดิ มันวิ่งเป็น smooth อ่ะ
พี่เฟรมไปกูไปกูไปอยู่ไปอยู่ไปกูโอ้ยโอ้ยไปกูเอาเสือเข้าไปเอาเสือไอ้ไอ้
ตายมันตาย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 
เอาเสือเอาเสือไปเอาเสือไป
เอ๊ะวิ่งออกมา <chuckles> ไหนไม่เห็นมันหายเลยวะ
เอาเสือเอ๊ตามทำนะครับ ตามทำนะครับตามทำนะครับเอา
เออ พี่อยากลองฆ่ามันดูว่ามันจะได้อะไรอ่ะ
มันไม่น่าฆ่าได้พี่ไม่ได้ผมล่อเสือมา
มันเป็นพายุอ่ะทุกคน
โอเคไปดีกว่า
เฮ้ย พี่มันรอดละโอ้ดู
ใคร
อะไรวะเนี่ย <chuckles>
ไม่ผมรู้ว่ามันจะดูดเสือหายไปวับไปกับตา
<chuckles>
มันไม่
ไอตัวเมื่อกี้หายใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่หาย
ตัวเมื่อกี้หายเว้ยคือแล้วแบบเอ้าไม่เหมือนที่คุยกันไป
โอ้ย เออเหมือนแบบโอ้โหเอ้ยเดี๋ยว
โธ่
กูแบบเริ่มรำคาญเต่าพวกนี้แล้วมันตอนแรกมันก็น้อยๆนะแต่ตอนนี้มันยังเยอะเลยเนี่ย
เต่าเริ่มเยอะขึ้นแล้วโอเคมาทุกคนเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะครับผม
<chuckles> อีกหน่อยก็เต็มนี่ เนี่ย
ซึ่งพื้นที่ที่พี่เวฟจะเอาไว้ใส่เจ้ามาหนึ่งนะ
เนี่ยโล่งๆนี้ก็ดีนะ เอาตรงไหนอ่ะเดี๋ยวพี่จะได้ปลูกไกล
นี่ แป๊บนึงพี่แป๊บนึงเราต้องทำนี้ขึ้นมา
พี่ปลูกไกลๆเลยก็ได้นี่
เรียบร้อยเราเอาไว้ข้างบนตรงนี้ก็ได้มั้งนี่ตรงโล่งๆนี่
ได้ได้ได้ข้างบนเหรอ
ไม่มาบ้านเราจะอยู่ตรงนู้นไง
อ๋อไม่พี่จะปลูกอันนี้
ตรงนี้ก็ ทำเป็นที่ปั๊มไงทำที่ปั๊ม
อ๋อได้ได้เอา
1 2 3 4แบบนี้แล้วก็ทุบข้างหน้า1บล็อกนะครับแล้วก็
กวนไปเนี่ย เฮ้ยดูนี่ดิดูนี่ดิ
อะไร
ดูนี่
อะไร
นี่ไงเห็นไหมเป็นหิมะปะ ทำไมเป็นหิมะวะ
หิมะเลย
นี่ไงเห็นปะ
อะไร
ไม่หมายถึงแบบต้นมันเป็นหิมะเห็นไหมเนี่ย
ไม่มีแต่ต้นหิมะอะไรเนี่ยพี่เพอร์เจอร์อะไรเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้แบบหิมะมันเกาะต้นแบบเบ้อเร่อเลย
ไม่มี
ตาฝาดอะเราเนี่ยตาฝาดจริงๆ
โอ้ย
มาดู
พี่อะตาบอด
<chuckles>
ดูนะ
เฮ้ยดูดิเราอุตส่าห์ตั้งใจทำ
ฮึบโอเคทุกคนเราได้แล้วตัวนี้แล้วก็ใส่ฮึบ
สรุปก้างปลาไม่ใช้ใช่ไหมพี่จะได้เอาไปทำเป็นผงกระดูก
เรียบร้อยพี่เฟรม <laughs> ไม่ใช่หรอก
โอเคได้ได้ได้
เนี่ยเราได้แล้ว
เย้
พี่เอกกำเนิด snowball
ไอ้ง่ายว่ะง่ายง่ายง่ายดูดิ
เราทำบล็อกอันนี้ไว้สร้างบ้านของเรา
อุ้ยไม่ได้ พี่ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าเอ้ยขึ้นแล้วโอเค
เรียบร้อย ทุบโอ้ ตัวเบลอเลยพี่ขุดเป็นทางวนขึ้นไปอ่ะ
สวยสวย ได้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 
นั่นแหละแล้วก็นี่ทุบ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 
นี่โอ้ เออจัดไปจัดไป
นี่แหละเดี๋ยวเราจะต้องรวบรวมอุปกรณ์ในการสร้างบ้านกันก่อนทุกคนบ้านเรานี่คือแบบ
เออเราทำมงไม้
ต้องสีขาวสวยไอ้เต่านี่ก็เยอะเหลือเกิน
นี่ ข้างนอกก็ต้องเป็นสีขาวใช่ไหมข้างในเป็นไม้ไหม
ข้างในข้างในพื้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นไม้แต่รอบๆบ้าน่เอาเป็นสีขาวอะไรอย่างเงี้ยน่าจะ
แบบพื้นอะพื้น เออพื้นไม้ใช นี่
work น่าจะ work
เราทำเตาผิงมาเตาผิง
เตาผิง
<chuckles> เออเตาผิงไงจะได้อุ่นเข้าไปข้างในจะได้อุ่น
มันไม่ละลายนะ
เออใช่นะก็ทำเตาผิง
ทำได้มันไม่ละลายมันไม่ละลายนี่ทุกคนเราจะมาทำแบบนี้เดี๋ยวเราจะไว้แบบนี้นะครับแล้วก็เอาไว้สักสองอันเลยนี่แล้วก็เอานี้มา
เปิดแป๊บเดียวค่ำแล้ว ให้เถอะ ปล่อยไปเลย นี่
คราฟเป็นเจ้านี่ใส่ไว้แล้วก็ นี่ตามด้วย
ไม่พอว่ะ
นี่แหละมันคือ
โอ้ยได้
ทรัพยากรที่แบบโคตรเยอะทุกคน
โอ้ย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 
คือเราคลิกไปแบบนี้บอกเลยว่าเราได้ไอ้เจ้า snowball เนี่ยไวมากๆแต่ว่ามันก็ทำให้พวกของเราเนี่ยพังไวมากๆเหมือนกัน
ง่าย โอ้ยพั่วค่อยทำใหม่ก็ได้โอ้โหไปเสียดายทำไม
เราทำเป็นพวกเหล็กอะทุกคนแบบมันสบายๆหรอ
ใช่สบาย เหล็กในบ้านเรานี่แทบไม่เหลือแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะ ทำไมกูรู้สึกว่ามันได้น้อยผิวปกติปะ
เรานอน <chuckles>
อันนี้เดี๋ยวพี่แป๊บนึงอันนี้เยอะแล้วใช่ไหมเนี่ย
<laughs> เอ้ยดูต้นไม้ดิ
อะไรวะ
<chuckles> ดูต้นไม้
แล้ว
<chuckles>
ตัดทำไมไว้แบบนี้เนี่ย
ไม่ไงขวานมันแตกขวานมันใช้น้อยไง
โอ้เอาไม่มานอนอ่ะเอาชวนกูมานอนแล้วตัวเองวิ่งไปตัดไม้เฉยเลยว่ะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นอ่ะเดี๋ยวเอาให้หมดก่อนให้หมดก่อน ให้หมดก่อนรักในการตัดต้นไม้
ผมขอลองนะผมขอลองนะรอดูว่าถ้าเป็นพลั่ว
อะไรวะ
diamond อ่ะทุบทีนึงมันจะได้เยอะขนาดไหน
เย้ยมันก็ได้เหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ
แล้วตอนไหนจะมานอน
เอ้ยใจเย็นดิ
เฮ้ย
ใจเย็นตัดต้นไม้ก่อน
ยงเย็นเลยรอนานแล้วเนี่ย
ต้นไม้มันไม่สวย
ทุบรอ
<chuckles> เออทุบรอไปทุบรอไปเดี๋ยวพี่ตัดต้นไม้ก่อน
<laughs> ต้นไม้มันทุเรศทุกคนเนี่ยแหละทุกคนคน
เออ
เนี่ยไม่ทำให้มันดีๆขวานก็ไม่รับคมขวานเลยดีคือสังเกตนะทุกคนว่าเห็นป่ะขนาดเป็นพลั่วของ
โอเคทำอยู่ทำอยู่
diamond อ่ะคือขีดเริ่มมาแล้ว
โอเค มันกินไง
ขีดความพังมันเริ่มมาแล้วทุกคนบอกเลยว่ามันอาจจะพังเร็วในไม่ช้าโอ้โห
โอเค ใช่เดี๋ยวมันก็พังแล้วเนี่ย
รถแบบผมอ่ะรอพี่เฟรมเอาล่วงลงมาแล้วทุกคน
โอ้ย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 
เอาเก็บมาดิ
<chuckles> ตกต้นไม้ตกต้นไม้ <chuckles> เออ
นี่ครับเก็บมา เก็บมาเก็บมาผมว่าเราต้องทำ
นี่ ไป
snowball 2ตัวว่ะ
อุ้ยสองตัวเลยเหรอมันพอเหรอ
ไม่ <laughs> เดี๋ยวอะไรคือพอเลย
เฮ้ยมันเกินพอเหรอจะพูดอย่างนี้ดิ
ไม่คือมันควรที่ทำเราสองคนทำด้วยกันเลยเว้ยเพราะว่า
มันไม่พอเดี๋ยวจะพูดอย่างนี้ อ๋อทำพร้อมกันมันจะได้เร็ว
ผมรู้สึกว่ามันฟาร์มก็ไม่ได้เร็วนะมันก็ฟาร์มช้านะพี่
เฮ้ โอเคได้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 
ไอเราสร้างตัวได้เราสร้างตัวมานอน
ได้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 เอ้ยสบายอยู่แล้วเราอะ
มีน้องสงสัยทำไมมึงไม่ไปอยู่บนเรือมาเฮ้ยไม่เอาไม่เท่
โอ้เรือมันไม่เท่ทุกคนต้องเป็นบ้านหิมะสิเราจะเป็นแบบ
ใช่เราอยู่ในดินแดนหิมะเลยด้วยโอเค
มนุษย์หิมะ ใช่
ตื่นเช้ามาแล้วเราจะเอาอะไรวะ
แต่ชุดเรานี่มันไม่ให้เลยอะชุดแบบดูดิ <chuckles> ไม่น่ากันหนาวได้เลยเนี่ย <chuckles>
เอานี่มา แล้วก็เดี๋ยวนะมีคนบอกว่าผมเป็นพวกที่แบบรีบเปิดกล่องอ่ะนี่
เออ โอ้โห
กูจะช้าๆแล้วกันนะกูจะช้าๆช้าๆเอื่อยๆเฉยๆเรียบร้อย
อืม เจ๊ยช้าๆเออ
เฮ้ยขุดพี่เฟรมขุดเลยขุดเลย
ไม่มีพั่วดิไม่มีพั่ว <chuckles>
ขุดเลยขุดเลยขุดเลยเอาพวกไปขาไป diamond เลยขาไป diamond เลย
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับเย้เห็นไหมเนี่ยมีเงินนิดมีเงินหน่อยก็ทำเป็นของดีๆโอ้โฮ
ทำ diamond ทำ diamond เนี่ยอยู่แล้ว ได้มาฟรีจากเรือครับได้มาฟรีจากเรือ
เปียกเรือเออเดี๋ยวเราไปหาเรือใหม่ก็ได้นะครับทุกคนนะไม่จำเป็นนะต้องไปต้องแบบประหยัดอะไรมาก
ใช่ไม่ต้องไปประหยัดอะไรมาก
เออ ใช่เดจะขุดให้หมดเลย
ใส่เข้าไป ฮึบฮึบ นี่วิธีการสร้าง มันก็ไม่ได้ทำยากอะไรเลยทุกคน
ปึ๊บปึ๊บ
ฮึบ
เดี๋ยวทำไมไม่กันข้างไว้อะ
ฮะ
ข้างนี่ทำไมไม่กันไว้อะ
อ๋อที่ผมไม่กันไว้เพราะว่าเวลาเราขุดให้มันได้ทุกช่องไง
มันกระเด็นออกไหม อ๋อมันกระเด็นออกนะเว้ยมันกระเด็นไปด้านข้าง
เราก็เดินไปเก็บเอาก็ได้ไม่ยากอะไรแล้ว
ลำบากเดินอ้อมเลยนะเว้ยลำบากจะตาย
คิดเอง คิดเอง เฮ้ยเราน่าจะหาเรืออีกสักลำเนาะ
ทำไมอะ
เอาเนี่ยสมุด enchant
โอ้ยเดี๋ยวเราค่อยไปหาก็ได้เดี๋ยวเราได้อะไรดีๆสักพักหนึ่งก่อนแบบให้เราแบบของเยอะๆก่อน
อ๋อตอนนี้เรายังไม่ full option นะทุกคนนี่
เออ เรายังกากอยู่ทุกคนนะ <chuckles> เราเป็นไอโก้สองคน
ตอนนี้กูรู้สึกว่ากูเป็น
เออ
โรงงานเถื่อนนั่งขุดเอา
<chuckles> แล้วก็เดือนหนึ่ง
มันคือแบบ
เออ
มันเหมือนแบบมันน่าจะมีเครื่อง craft แล้วแบบ item ลงไปแล้วแบบ craft ให้ auto อะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ ถ้ามันขับออโต้ได้สบายอ่ะ
แล้วเราก็แบบ นั่งขุดกูโง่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 ไว้
โอเค
มันควรที่จะมีอยู่ว่ามันควรที่จะมีเราจะสร้างยังไงพี่เราจะสร้างแบบวงกลมหลายๆห้องไหม
อุ้ย ฮะ เออก็ใช่ไงวงกลมหลายๆห้องแล้วเราก็แบบเป็นท่อเป็นท่อไงท่อมันจะอยู่ตรงแบบเดิน
คือเราทำวงกลมไว้ตรงกลางไหมวงกลมไว้ตรงกลาง
ใช่ใช่ ใช่ แล้วก็ห้อง enchant เราก็ทำเป็นอีกห้องหนึ่งไงแล้วก็เป็นท่อผ่านไป
วงกลมใหญ่ ไม่คือเราจะทำเป็นวงกลมใหญ่ไว้ตรงกลางแล้วก็จะมีวงกลมอ่ะแบบอีก8อันล้อมรอบ
แปดอันเลยเหรอ <chuckles>
ดีป่ะล่ะดีป่ะ
เออดีดิสวยอ่ะแปดอันนะถ้าทำได้นะ <chuckles> ถ้าทำถึงด้วยบางทีอาจจะทำแค่วงกลมสองอันก็ได้พี่ว่า
8อันเหรอทุกคน เบลเลอร์ใช่ไหมผมว่าเราทำวงกลมใหญ่ๆสักอันนึงแล้วก็ทำทางแยกไว้สัก3อันก็ได้
ทางแยกเหรอโอเคก็ดีนะเออ
แยก3อันพอ เดี๋ยวเราค่อยขยายไปในอนาคตเนี่ยตอนนี้เราอาจจะยังไม่ได้ทำขนาดนั้น
ไม่หรอกเรา ใช่ใช่เพราะว่าเราก็ต้องทำห้องเก็บของห้องนั่นห้องนี่ไปก่อนแล้วก็ห้องแบบเก็บรถอะไรแบบนี้ไง
ว้าวของเต็มตัว
อะไรอะไรอะไร
นี่ไงกูได้สร้างแล้วพี่เอ้ย
สร้างไป
มันคือทรัพยากรบล็อกของเราโอ้โหขุดตั้งนานกูได้อยู่แค่นี้
โอ้ดูดิ คือขุดไปแล้วแบบหายไปแล้วครึ่งหลอดอะไอ้ pickaxe อะ <chuckles>
<laughs>
อยากรู้ว่า
คือบอกเลยว่าวันนี้การที่เราจะทำลายพลั่ว
สุดยอดเลย
diamond เนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่เรื่องยากเลยนะทุกคนนะ
เออใช่พวก
แค่มี snowball พังได้อย่างรวดเร็ว
เดี๋ยว F3 F3 แล้วก็ H ป่ะโอเค
ไอ ตัวนี้นี่น่าจะช่วยเราในการนี้ได้เนาะ
นะ
ในการสร้างบ้านแบบเดินไปเลยเดินแบบสร้างเป็นบล็อกขึ้นมาเลย
โอ
คือแบบ
้
เฮ้ยบ้านเรานี่ควรแถวบ้านเรานี่ควรเลี้ยง snowball เยอะๆไหม
ดีนะเอาไว้แบบไอ้ช่วยเรายิงพวกไอ้ซอมบี้พวกอะไรแบบเนี้ยเออก็ดีนะ
อ่ะแล้วถ้า มันก็ดีนะแล้วก็ทำกับดักไว้รอบๆตัวมันถ้าเกิดว่าใครจะมาตบมันก็จะร่วงลงไปตาย
ดีดีดี เออโอ้อัจฉริยะว่ะ
ไง
ว่ะ
โธ่
สุดยอดเลยว่ะโอ้โห
snowball จงเจริญ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละเอาไว้แบบเป็นอัศวินคุ้มกันไงเอ้ยแต่ไม่รู้ว่ามันจะยิงซอมบี้เข้าหรือเปล่านะปัญหานี่แหละ
ครับ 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 มันไม่เกิด damage
ใช่แต่มันแบบกระเด็นใช่ปะกระเด็นเฉยๆปะ
กระเด็นใช่กระเด็น
โอ้
เรียบร้อยแล้วทุกคนเราได้มาใส่เข้าไป
อะไรวะ แต่ว่าจะ
นี่ โอ้เนี่ย
นั่นแหละละโอ้โห
พ วกกูได้แค่นี้แหละทั้งอันนะ
โอ้กูพังแล้วเนี่ย โอเคแผ่นนึงเว้ย
โยหักแล้วเนี่ยมาพื้นที่ที่พี่จะสร้างบ้านเนี่ยผมก็น่าจะเป็นบริเวณตรงนี้แหละซึ่งเราต้องใช้หินใช้ดิน
โอ้
ใช่เอ้ยพี่เรามีประสิทธิภาพป่ะในบ้านอ่ะ
ใช้เท่าไหร่อ่ะ <chuckles> ไปดูเองไป <chuckles> ไปดูเองจำไม่ได้
อยากรู้เดี๋ยวดู
<chuckles> จำอะไรไม่ได้เลยให้ตายเถอะ
ประสิทธิภาพตอนนี้เหยื่อล่อแหลมคม
<chuckles> นี่ไปยาว
ไม่มีประสิทธิภาพทุกคน
เออประสิทธิภาพกากเหรอวะเนี่ยแย่ว่ะ
ไม่มีประสิทธิภาพไปหรอวะ
ต้น
ฉันหนังสือเอ้ยดูนะ
ไม้ สามเหรอ
เราสามารถทำที่ชวนได้เลยนะเนี่ย
ก็บอกแล้วว่าทำได้เลยมันไม่จำเป็นต้องทำเพิ่มเยอะเพราะว่าเรามีของแบบครบแล้วอะ
เออว่ะแต่
ครบแล้วตอนเนี้ย
เราไม่มีเลเวลนะ
ฮะ
เราไม่มีเลเวลวะ
เออเราก็นี่ไงไอเลเวล1เลเวล2ก็ทำไปก่อนเพื่อได้คงทนอะไรแบบนี้น้อย
โอ้ทำแบบกากๆง่อยๆโอ้
ๆเออทำประกาศไปก่อน เราไม่ได้เก่งขนาดนั้นอย่าเพิ่ง
แต่เราไม่มี obsidian นะ
เอาใช่เออว่ะ เฮ้ย
พี่
ฮะเป็นไรอะ
เข้าใหม่
เป็นไรอะ
<laughs> กดผิด
โอ้จบแล้ว
ไม่ได้ผมไม่ได้กดคือผมจะกดไอ้นี่เว้ย ผมจะกดไปปุ่มแบบตัวเลือกแล้วลดเสียงใช่ไหม
เออ
แต่กูไปกดออกเซิร์ฟเวอร์
ก็ออกเกม <laughs>
พอร์ต
แย่
นะ
นะพูดมาพูดมา
5 5 2 0 5แล้วก็20 2รอบอ่ะ
20 2รอบโอเค2020โอเค
นั่นแหละ5แล้วก็20 2รอบ
ไปทุกคนเข้าใหม่ <chuckles> กูก็ตกใจหมดมันเงียบนึกว่าเน็ตมันหลุด
โทษ
โอ้โห
ไม่ใช่
ว่าอยู่
กูจะไปตั้งค่าแล้วไปลดเสียงไงเวลาทุบบล็อกมันเสียงดัง
เออ
ไปกดออก
อ๋อ ไม่หรอกถ้าออกก็โวยวายหน่อยก็ได้ไม่ใช่เงียบนึกว่าเน็ตหลุด
ไม่กูตกใจ
<chuckles> ฮะกดอะไรไปอะล่ะ
คือตกใจแบบเอ้าแล้วกูไปกดตรงนั้นทำไมวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
<laughs>
ว่าเอ้ยไม่เข้าท่านี่ไงทุกคนเราได้ละนี่แล้วก็เราจะเอามาใส่ไว้
ก็ตกใจนึกว่ามันเน็ตหลุด
บริเวณนี้แล้วกันนี่เดี๋ยวเราพี่เวจะว่า
นี่
น่าจะปิดตรงนี้ไปเลยแล้วก็สร้างเป็นบ้านของเราผมว่าเอางี้ไหมพี่เฟรม
เอาไงเอาไงไง
เราสร้างเป็นแบบหลายๆหลังไม่ต้องเชื่อมมันหรอกมั้ง
อ๋อหลายๆจริงทำไมอ่ะ
ผมพี่เคยดูหนังซอมบี้ป่ะ
หนังซอมบี้
หนังซอมบี้อ่ะคือมันจะสร้างบ้านขึ้นมาหลายๆหลังแล้วก็จะมีรั้วใหญ่ๆล้อมรอบเอาไว้
<chuckles> ไม่เคยดู โอ้
พี่ลองคิดสภาพนะเว้ยเราอยู่ในดินแดนหิมะ
นี่ ใช่
แล้วแบบตอนกลางคืนก็จะแบบว่ามืด
อ๋อกลางคืนมืดน่ากลัว
น่ากลัว แต่แบบห้ามออกไปนอกรั้วนะไม่งั้นตายอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ไงดูแบบน่ากลัวไหม
แล้วเป็นไงต่อ
น่ากลัวมันดูเท่มันดูเท่เดี๋ยวมันมีเรือลอยได้ด้วยสองลำนะอยู่ตรงนู้นนะ
<chuckles> โอ้โห อีกสักพักเรือมันก็จะกลายเป็นแบบกลายเป็นเรือโล่งๆไม่มีอะไรเลย
มีเรือ ไอ้ผมว่าเหรอมี
จะม้างมันทิ้ง
น้อง ไม่บอกว่าพี่เวฟครับทำไมพี่ไม่เอาไฟจุดเผาเรือมาเลยครับมึงจะบ้าเลยโอ้โธ่
ทำไมวะ
แล้วจะเอา NPC ไปไว้ไหนเรา
เออว่ะมันมี NPC อยู่ข้างในอย่าเพิ่งเผาทุกคนมันยังมีประโยชน์อยู่
เราเอา NPC ไว้ไหนเราบ้าน
ใช่มันจะเลี้ยง NPC
ยังไม่มีเลยมึงจะเผา NPC แล้วกูไม่เข้าใจว่ะมึงจะมึงดุจังวะ
แต่มันก็ดีนะ <chuckles> โคตรโหดเลย
โคตรโหดอ่ะ
NPC แบบเอื้อ
บ้านมึงยังไม่มีอะไรมึงจะเผา NPC ทิ้งทำไมเนี่ยเอาไว้ใช้ประโยชน์ก่อนทุกคน
<chuckles>
NPC อ่ะ
เออใช่เอาไปใช้เนี่ยเผื่อมีแบบหนังสือซ่อมแซมใส่ตัวมัน
แลกซ่อมแซมทำอาชีพนู่นนี่นั่น่นู่นบริเวณนี้อาจจะเป็นอาณาเขตของเราแล้วก็เราอาจจะยิ่งใหญ่ก็ได้ไหม
ใช เออ ใช่ เออต้องแบบนี้ดิ
เราจะอาศัยอยู่ในแดนหิมะแต่ว่าส่วนมากผมอยากจะสร้างอยู่ใต้ดินนะ
ทำไมอะ
แบบว่าปลูกแปลงผักก็ใต้ดินเพราะว่ามันจะโดน้น้ำแข็งอะดิมันจะโดนหิมะ
โอ อ๋อเออ
เวลาฝนตกอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยชอบ
ว่ะ อ๋อเออว่ะมัน
ทำแบบ
ก็ได้แหละเพราะว่าแต่ไอ้พวกผักพวกอะไรเงี้ยเราทำใต้ดินก็ได้
พวกฟาร์ม
เออใช่ๆเออ
ดีซีฟาร์มเราจะทำให้ใต้ดินนะทุกคนนะเราจะไม่
เอางี้เปล่าข้างบนน่ะเราจะทำเป็นแบบฐานทัพแบบใหญ่ๆใหญ่ๆไม่ต้องใหญ่มากหรอกเออแต่แบบข้างล่างก็จะเป็นใต้ดิน
แต่ ผมข้องใจว่าแรดมันจับได้ป่าวะ
น่าจะได้แหละแต่ไม่รู้มันจับยังไง
<laughs> คิดเหมือนกันไหมว่าแรดมันอาจจะเป็นอะไรที่จับแล้วขับได้ก็ได้นะทุกคนแต่แค่เราไม่รู้อะ
เออ ว่า ถ้าสู้ยังไงก็สู้ไม่ไหวจริงๆมันโหด <chuckles>
ใช่ไหม
มันขวิด2ทีตายให้ตายเถอะ
เอ้ยไม่ในอนาคตเราอาจจะแข็งแกร่งก็ได้
เฮ้ยขวิด2ทีตาย
<laughs> ไม่มึงกากเลยมึงกาก
เชื่อพี่ เชื่อพี่มันโหดไอ้ตัวเนี้ยมันโหดแรง
เอามาเดี๋ยวเรามาลองดีกว่าว่าเราสร้างบ้านออกมาเป็นชนิดแบบไหนนะทุกคนนะ ซึ่ง
ดี
ทำเป็น
อะไรวะ เธอเป็นอะไร
เดี๋ยวคิดก่อนดิใจเย็นดิ
เออมันถังว่ะถังว่ะ
มัน ต้องทำเป็นวงกลมไว้ทุกคน
เออทำเป็นก้อนกลมๆก่อนก็ได้เออ
นี่
โอเค
ปั๊บ เดี๋ยวนะแล้วเราจะเข้ายังไง
เล็กไปเปล่าเล็กอ้าวเข้าแล้วก็นี่ไงตรงกลางนี่ไงแล้วทำเป็นกลมๆแบบนี้ชึบปุ๊บปุ๊บแบบเนี้ย
อ่ะชุบปุ๊บปุ๊บใช่ไหมพี่
เออ
โอเคดีดีอันนี้
เนี่ยถ้าเป็นแบบเนี้ยเหมือนบ้านเราอะเออใช่
มันต้องแบบนี้นะ1 2 3 4 5
อืมเท่ากันไปเท่ากันไปได้
ฮึบเท่ากันเลยเท่ากันเลย
เท่ากันไป
มันวางแผนมาหมดละ
<chuckles> โอเค
1 2 3 4 5ฮึบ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 
โอเคเฮ้ยเอาว่ะของจริงว่ะ
เป๊ะ เห็นไหม
เฮ้เท่ากันเป๊ะๆนี่ต้องอย่างงี้ต้องอย่างงี้
ประมาณนี้ แล้วก็ เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเราก็จะทำโดมมาฝั่งนี้ใช่ป่ะ
อา
นี่โดมเชื่อมมาฝั่งนี้
เนี่ยทำเป็นแบบเออก็3ทางก็ได้มั้งซ้ายขวาซ้ายแล้วก็หลังด้วย
มีตรงนี้แล้วก็ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งโน้น
อืม แต่ตรงนี้เป็นทางเข้าแล้วกันตรงเนี้ยเนี่ยๆเนี่ย
ตรงนี้ก็ทำ
ตรงนี้ทางเข้า นี่ไงทำทางเข้าตรงนี้
ทางเข้าเบลเลอร์เลยเหรอ
อ้าวก็อย่างงี้แหละเผื่อเราเอารถเข้าไปด้วย
มึงจะเอา <laughs> รถเข้าไปทำไม
<chuckles> เท่ตายเอารถเข้าไป
โอ้โธ่เอาอย่างนี้นะอย่างนี้ตามใจไม่เป็นไรทุกคนเราสร้างอย่างได้เราแบบ
<chuckles> โอ้
professional คน
มันมีอันนี้เปล่าประตูใหญ่อะประตูที่มันแบบทำให้3บล็อกอะ3บล็อกอะประตู3 บล็อกมีไหม
เทพทำอะไรก็ได้ ประตูมัน craft ได้เหรอมีให้ craft เหรอ
ไม่รู้อะมันน่าจะมีเปล่าเพราะว่าพูดถึงรถมันก็ต้องมีโรงรถสิ
อ๋อเออใช่ <laughs> พี่จะทำประตูเป็นประตูลงรถเลยเหรอ
ไม่ใช่เดียวประตูเท่ตาย
เอาดีๆเนี่ยมีอยู่เนี่ยผมยังเห็นอยู่เนี่ยผมส่องเลย
แล้วไหน mod รถอยู่ไหนพี่ไม่เห็นเลย เออเจอละเจอละ เจอละเออเจอละเจอละ เอ
ไม่มีพี่
ไม่มีว่ะไม่มีประตูลงรถให้ตายเถอะ
เออมันไม่มีประตูลงรถมันคนละมอดกัน
โอ้จบแล้วมีแต่ตู้เย็นเนี่ยไปทำอะไรได้
เออนั่นแหละมันทำอะไรไม่ได้หรอกมาสร้างบ้านของเราดีกว่าอย่าไปเสียเวลาเลย
ได้เถอะ
นี่ทุกคนเราต้องต่อขึ้นมาแบบนี้ซึ่งบ้านข้างบนเนี่ยพี่ว่าเวียจะต้องสร้างเป็นโดรมเอาไว้ซึ่ง
มันก็ว่าจะดี
แล้วซอมบี้จะไม่เกิดหรอวะ
เกิดไหน
เกิดข้างบนบนหลังคาบ้าน
อ๋อก็ช่างมันให้มันเกิดไป
อ๋อช่างมันเลยใช่ไหม
เออให้มันเกิดไปมันกล้าเกิดไปให้มันเกิดไป
<laughs> ทำไมพูดขู่อ่ะ
เฮ้
เออมันกล้าเกิด
ย เราออกมาปุ๊บแล้วมันกระจายเอ๋พี่ก็ซัดเลยจัดเลยฆ่ามัน
เอ อใช่ใช่เราเป็นวันเลยเป็นวันแล้วถ้าเกิดว่าเราออกมาจะใจเอ
เนี่ย เราโหดพอ
creeper ระเบิด
อ๋อเราก็ซ่อมบ้านใหม่ <laughs> ซ่อมบ้านอีกรอบแล้วกันนะ
<laughs> เออไม่อย่าใช้ว่าซ่อมเลยสร้างใหม่อีกรอบแล้วกัน
<laughs>
เฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะ
เอ๊ะทำไงได้ว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยฮะ
ไม่พี่ทำอะไร
เนี่ยพี่ก็มาเอาของเฉย
เดี๋ยวทำไมกูสร้างแล้วมันไม่เท่ากันวะ
เฮ้ยคิดดีๆทำดีๆดิ
เนี่ยพี่เฟรมเขามาสร้างอันนี้ของเราทุกคนผมเลยแบบ
อะไรสร้างอะไร นี่ไง
อะไรวะ อ๋อ
นี่ไงเออ
อ๋อโอเค
เนี่ยทำขึ้นไปต่อทีเนี้ย
อันนี้ก็น่าจะปิดตรงนี้
ทำไมมันไม่เห็นกลมเลยมันขึ้นเป็นสี่เหลี่ยม
แล้วก็ มันสี่เหลี่ยมอะไรเราไม่สี่เหลี่ยม
มันไม่กลมอ่ะ อืม
ประตูนะ
ไม่หมายถึงตรงเนี้ยมันเป็นแบบนูนๆขึ้นอ่ะ
นูนนูนนูนตรงไหน
ตรงนี้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ย
ไหน
ปุ๊บอย่างเงี้ยมันไม่ขึ้นกลมไง
มัน กี่เองเนี่ยกำลัง
ต้องมีด้านข้างอย่างงี้ด้วยเนี่ยมันต้องมีด้านข้างอย่างงี้ด้วยเนี่ยอย่างเงี้ย
นั่งข้ามไปไหน
นี่อย่างเงี้ย นี่
เอาแล้วเราจะทำไอ้นี่ยังไงอะถ้าเราทำไอ้นั่นขึ้นมา
ทำอะไร เอาแล้วค่อยทำทีหลังไงไม่ต้องรีบ
อ๋อค่อยเจาะเลยค่อยเจาะค่อยเจาะ
เออค่อยเจาะค่อยเจาะก็เจาะเพิ่มไง
โอเคได้ ไม่รีบนะทุกคน
อืม
ย้ำว่าไม่รีบไม่รีบเดี๋ยวนะ
เออไม่รีบเลยไม่รีบเลย
ครับนี่มาโอเค
นี่ เออจบ
บ้านเราก็ได้เป็นทรงกลมประมาณนี้เดี๋ยวในอนาคตผมว่า
นี่โอเคอย่างเท่
เราจะทำปล่องควันไว้กลางบ้านนะ
ผมกวนไว้กลางบ้านก็ดีนะแล้วก็ทำเป็นแบบเตาเผาอะเตาเผาเหล็กไว้ตรงกลางก็ได้
เนี่ยเรียบร้อยแล้วก็ชั้นสุดท้ายผมว่าเอาแค่นี้พอแล้วทุกคน
หรือว่าเป็นเตาเผาอาหาร เย่สวยว่ะสวยว่ะ ใช่
เฮ้ยบ้านเราว่ะเฮ้ยบ้านเรามีบ้านแล้วว่ะ
ดี ก็เดี๋ยวเราทำ
นี่บ้านเราอุ้ยสร้าง ง่ายดายแล้วแม่นี่ไงเป็นไงดู
นี่ ใช้ได้ว่ะ
step ดู step พี่ก่อนน้องดู step พี่ก่อนนี่
เอ
เป็นไงเป็นไงวางปิดครับปิด
นี่ นี่เฮ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวโอ้
ครับปิด แป๊บนึงอีกบล็อกนึงเรียบร้อยแล้วเรียบร้อย
ยัง นี่
อะไร
ทำข้างบนด้วยทำข้างบนด้วย
ทำเพื่อ
เอาให้มันแบบดูแบบแหลมๆไงแหลมๆขึ้นหน่อย
มันจะแหลมเกินนะดิ
เฮ้ยไม่แหลมหรอกนะ
มันจะแหลมเกิน
นี่ไงทำแค่ประมาณนี้ไม่ได้เยอะเนี่ย
มันจะแหลมเกินนะดิ
นี่ เฮ้ยทำไมมันไม่เท่ากันวะ <chuckles>
ไม่หลังคาบ้านเนี่ยมันดูไม่สมส่วนเลยพี่เฟรมพี่ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยคิดไปเองหรือเปล่าไหนดูดิ
มันไม่เหมือนกระต๊อบป่ะมันเหมือนแบบภูเขาว่ะ
ไหนเฮ้ยมันก็
ดูดิทุกคน
<chuckles> เออว่ะไม่เหมือนกระต๊อบเลยว่ะ
มันไม่เหมือนกระต๊อบมันเหมือนภูเขาไอเนี่ยตรงเนี้ยตัดออกไปเลย
คิดไปเองเราคิดไปเอง ไหนตรงไหนข้างบนอะนะ
ไอตรงข้างล่างเนี่ยไอตรงข้างล่างมันไม่จำเป็น
เฮ้ยจำเป็นเดียวโอ้โฮ
ของมันกากของมันกาก
จำเป็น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 มันจะได้ดูแบบทรงกลวยหน่อยทรงกลวย
อ่ะเดี๋ยวดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่ ดูใหม่ดูใหม่ ดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่
เย่ มันทำไมมันเยอะจังวะเนี่ยซอมบี้เนี่ย
<laughs> มันรักพี่วะ
โอ้ยโอ้โฮ4ตัว
เนี่ยดูอย่างนี้มันจะเป็นกระต๊อบหน่อยเว้ย
โอ้โฮ นี่คิดไปเองเราอะ
เนี่ย ทรงกระต๊อบโธ่ว่ากูสร้างอะไรไม่รู้เพ้อเจ้อ
โอ้ เดี๋ยวช่วยกูหน่อยก็ได้5ตัวแล้วเนี่ยสมาชิกกันเพิ่ม
มาแล้ว
โอ้โฮ
ออกไปโอเค
กระตงกระต๊อบอยู่คนเดียวเลยเนี่ย <chuckles>
เนี่ยมันเป็นกระต๊อบเนี่ยบ้านเราเนี่ย
เย้เฮ้ยเริ่มสวยว่ะเริ่มสวยว่ะเดี๋ยวเราต้องจัดข้างในเดี๋ยวๆๆไปเอาไม้ก่อน
เรียบร้อยสำหรับบ้านของเราทุกคน
นี่ เราจะเอาไม้ไปทำพื้น เฮ้ยสวยๆๆดีพี่
เอาเลยทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมเนี่ยผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้าเดี๋ยว
ใช่ครับทุกคน
part หน้าเนี่ยเราจะมานั่งแต่งบ้านของเราต่อกันเว้ย
เฮ้ยหรือพื้นเราจะเอาเป็นหิมะดีไหมมันจะได้ขาวโพลน
ไม่เอาเป็น
อ๋อไม้โอเคได้ๆอ๋อตัดสีพี่มีตัดสีด้วย
ไม่สนแล้วพี่มันจะได้ตัดสี ตัดสีเนี่ยตัดสีโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วฮะ
ใช่เปล่า บายครับผมทุกคน
สร้างหลังใหญ่มันก็ดูเทอะทะดีนะ
Yeah เออ มันก็สวยสวยอยู่
มันดูเทอะทะดิ
ใช้ได้ๆ
มึงอะไรเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยนี่แหละมันสัญลักษณ์
จะกัดกูอยู่ได้แมงมุมเนี่ย